สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอีกแล้วนะครับมาหา พ่อเลินนะครับผม จำทีมงานคำบงนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับ ได้มาดูนกต่อตัวหลักนะครับตัวนี้นะครับของพ่อเลินนะครับที่ครั้งที่แล้วผมมาก็คือไม่เจอ นะครับวันนี้ท่านก็ได้เอาขึ้นมาไว้ให้นะครับจะได้ ดูว่านกที่ท่านบอกว่ามันไม่สวยว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันต่อหมานนะครับแต่ก็หมานจริงๆนะครับเพราะว่าผมเห็น ผลงานอยู่นะครับได้ลง ให้ดูอยู่ว่าช่วงหน้าร้อนนะครับตัวอื่นไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มันก็ได้ครับพี่น้องครับอ่า ช่วงเมษายนนะถือว่านกตัวไหนต่อได้เรียงกันนี่ถือว่า สุดยอดนะครับถือว่าหมานเนี่ยมีความหมานเก่งนั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นทั้งเก่งทั้งหมานนะครับวันนี้ก็ได้มาดูตัวแน่ๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปทักทายนะครับนู่นนะครับเจ้าของร้านพอดี วันนี้แขกยังไม่มีนะครับ <laughs> เอาพ่อเลินสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ได้ดูแล้ววันนี้
เออ
นะเอาเรียนเชิญท่านนี้หน่อยว่าสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวลูกค้ามาค่อยว่ากันใหม่ <laughs> นะครับ เออนะครับนี่แหละตัวนี้เนาะพ่อเลินเนาะตัวหลักเนาะ
ครับ
ครับผมตัวนี้แหละ อ่าถือว่าเป็นเป็นเป็นนกหลักที่พ่อเลินนั้นเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับตัวเดียวเลยวันนี้
แล้วแล้วก็มีนกแอบตัวนึงอะละครับพ่อได้เรียนแต่ว่าช่วง
อ๋อ
นี้ละ
ครับนกที่กำลัง
ครับ
แซมขึ้นมาใหม่นะพ่อเนาะ
ครับนกแอบ
ครับผมเอาแกะให้หน่อยผมกลัวมันดิ้นเหลือเกินดิ้นไหม จะดิ้นไหมถ้าผมแกะเองนี่
อาจารย์ สบายบางตัวอาจารย์มันเป็นไหน
เหรอ
ไหนแกง
ผมกลัวมันดิ้นไม่ใช่อะไรหรอกครับตกเปิดออกมาแล้ว
แกง มันแปลกหน้าดิ
อ่าเจออ่าพระเอกช่องเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับก็จะ <laughs>
ตุ่ม ตุ่มกับบ่สวยเด้อาจารย์โอ้ย
เออนี่แหละครับผมมันไม่เกี่ยวหรอกครับกรงงามไม่งามมันอยู่ที่นกครับ <laughs> นกงามเอ้ยไม่ใช่กรงงาม <laughs> นกไม่ขันก็เหมือนเดิมแหละครับ
แค่บ่ล่ะ
อ่าเอามาดูซินะครับอ่ามาดูตัวสิครับว่าที่พ่อเลินนี่บอกว่า นกไม่ค่อยสวยหรอกครับแต่ว่า หมานว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ามาดูตัวซิ อ่า โอ้ระบบล็อกสองชั้นเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือกันลืมใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ่ากันลืมถ้าเปิดอย่างนี้แสดงว่า
เออเออ
ยังไม่เรียบร้อยนะครับอ่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูครับ นกเป็นอย่างไร
เป็น
นะ ตัวนี้เป็นนกยังไงนะพ่อเรือนถามก่อนว่าเป็นนกป่าร้อยหรือว่าเออไม่ใช่ต่อได้เองหรือว่าแบ่งเข้ามาพ่อ
ตัวที่ พ่อยาวล่ะซื้อน้ำพ่อยาวล่ะมา
โอ้
ตัวที่
แบ่งมาจากพ่อยาว
ครับผม
ครับ อ่า ก็มาเล่นก็เห็นผลงานเห็นว่าช่วงเมษาช่วงที่มันต่อได้ยากพ่อเรือนไปกับทีมงานใช่ไหม
ซื้อ ครับ
จัดเรียงกันเลยในช่วงนั้นนะ
ครับผม
เรียงยาวๆเลยนะครับเมษานี่ต้องยอมรับเลยนะถ้านกต่อใครที่แบบว่ามันหมานนี่คือ
<laughs> ครับ
เมษาก็จัดนะครับแบบ สุดๆนะครับถ้าใครจัดได้เมษาเอามาดูครับ อ้าว
เบิ่งเบิ่งน่ะเอา หน้าผากมันยันแม่นได้อาจารย์
พ่อ หัวเป็นไรพ่อหัวหัวหัวนก
นี่แหละนี่แหละที่ว่ามันมีตำหนิ ที่ว่าผมว่ามันนก
ฮะ
กดนกอันนั่นน่ะแล้วอันมันตะกี้
อ๋อเคยโดนเคยเคยโดนเหยี่ยวเข้ามาแล้วใช่ไหมพ่อ
มันเลยมีตำหนิ มันมีตำหนิได้อาจารย์นั่น
โอ
คือตำหนิให้ญ่เถอะบู
อ้าวทำไมหัวทีนี้หัวขนมันทำไมมันเปียกงั้นล่ะพ่อทีนี้
จุ่มน้ำติ
เหรอ ผมก็แปลกผมเห็นดำๆผมนึกว่าอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วหัวมันเปียกน้ำใช่ไหมพ่อ
จุ่มน้ำ คือแม่นอยู่
หัวมันเหมือนมีขนดำๆอ่ะใช่ไหม
ผมก็บ่ได้เบิ่งโดน
นะ
หลายมื้อแล้วดิ เป็นแม่น
อ่าใช่ไหมมันมีเหมือนขนดำๆใช่ไหมพ่อ
เออเออมันมันบ่ได้ถึงน้ำได้อาจารย์น่ะ
ฮะ
บ่ได้ถึงน้ำมันเคยเป็นจังซั่นบ่
เหรอ
ครับ
ผมก็ว่าอยู่กำลังจะถามว่ามันเป็นขนดำๆเปียกๆฮะ
แล้วมันถึงน้ำนี่บ่ออกมาผมออกมาแต่บ้านเมื่อกี้มันน้ำเฟียดใส่หัวมันติ
หรือว่ายังไงอ่ะ <laughs> เอามาดูมาดูครับเพื่อ
ใส่ซาเล้งมาเมื่อกี้นี่
ความแน่ใจนะครับ อ่า
แต่ว่าอยากมีตำหนินะหัวงอนมันปงคือปงสั่นบ่เสมอกัน
โอ้ ครับ อืม นกไม่ได้ตัวใหญ่นะ เป็นนกเสียงอะไรพ่อ นกเสียงเล็กเหรอ
เสียงเรียกฮ้อง
โอ้เล็กหอง
ครับผม
จัดจ้านในย่านนี้ไหมพ่อ
ครับผม
เออเนี่ยครับเนี่ยครับ
เรียกแต่ว่าฮ้องครับเลย
เอ๊ขนมัน โดนน้ำหรือเปล่าครับพี่น้องครับ
เป็นไงคน
<laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะว่าเป็นยังไงให้พี่น้องดูแบบโดยรวมนะครับ นี่แหละครับนกหมานของ อ่าค่ายของพ่อเลินนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนกนกหลักนะ โอ้นกก็ไม่ได้นั่นนะพ่อเลินถือว่าสวยอยู่นะครับนกอ่ะ อ่า
สวยอยู่แต่ว่าตำหนิมันบางอันอาจารย์บางมันเป็นเดินล่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าซุมือนี่เก่งแล้วลบแล้วเก่งบ่ได้กินมันดอกบาดมันหูจักแล้ว
อื ม ครับ
มันนิ่งไหม
โดนเหยี่ยวเข้ากี่รอบพ่อ
บ่มัน รอบสองรอบ
สองรอบ
รอบสองนี่มันนิ่งเลย
โอ
มันมันบ่ติงเล้ยมันยับมั่งสิ
โอ้
โอ้เก่งอยู่
ครับครับผมก็เคยได้ยินอยู่นะว่า
มันคือคือมันแม่น คือมันจะบ่ดิ้นได้อาจารย์
นกนี่ ครับหลังจากที่โดนเหยี่ยวนี่นอกจากคือจะบอกว่าอาจจะเกิดผลเสียแหละแต่ว่า
เออ
ผลดีก็มีบางส่วนก็มีนะครับก็คือนี่แหละ
คือมันเคยเก็บมาแล้วแม่อาจารย์มันมันมันเลยเอาไปผมเอาไปใส่งวดน่ะมันเศร้า
ครับ
เอาไปใส่แล้วเยี่ยวเขาผมว่ามันนกเข้ากันมันเยอะแต่ว่าเยี่ยวนี่มันนิ่งเลยนิ่งครับมันนิ่ง้
อ่ะ มันนิ่งเลยใช่ไหมพ่อ โอ อ่าคือไม่ใช่ข้อดีหรอกครับคือเหยี่ยวเข้านี่แต่ว่าผลพลอยได้เรียกว่าผลพลอยได้เนาะ
นิ่งมันลบ ขยับ ครับ แม่น
ผลพลอยได้หลังจากที่เหยี่ยวเข้า
มันนิ่งเลยเด้อาจารย์
นะครับก็คือนิ่งขึ้นนกจะรู้จักว่าถ้าดิ้นไปก็ยังไงก็ออกไม่ได้เนาะพ่อเลินเนาะ
มันขยับบอกเด้
อ่า
ขยับออกมาสิ
ถ้าเหยี่ยวเข้าหน้าเป็นไงพ่อ
จงขึ้นเลย เออมันมันก็ถอยแล้ว
อ่าเหยี่ยวเข้าหน้าก็ถอยเหยี่ยวเข้าหลัง
เออคือยังมันเก่งแม่น ครับ
ก็เดินหน้านี่แหละครับ
แม่น บ่
ที่เป็นหลายๆตัวที่อาจารย์หลายท่านว่านกผมนี่เหยี่ยวไม่ได้กินนะครับนี่แหละเพราะว่าอย่างนี้แหละคือนกเหยี่ยวเข้าหน้า
บ่ดิ้น อืม
มันถอยไปข้างหลังใช่ไหมพ่อ
มันถอยมันบ่ดิ้นเด้บ่ดิ้นเด้อาจารย์
อ่า ครับ
ผมเห็นครั้งแล้วอยู่หั่น
อันนี้เข้าแค่กี่ครั้งพ่อเข้าแค่สองครั้งใช่ไหม
เออครั้งแรกมันเจ็บมันบ่
ครับ
มานี่มันได้ปัวหาย
ครับ
ครั้งสองผมเห็นมันเข่าจ้าๆเลยผมว่ามันโอ้
อืม
ทีมไม่จะว่าโดนเด้แล้วตอนนั้นจะว่านิ่งบ่มีปัญญา
ครับ ครับ
ยืนอยู่เสียแล้วตัวนั้นสงสัยมันเมื่อยแต่ว่า
อ่า ตัวนี้ก็ไม่ดิ้นเลยไม่ได้ดิ้นในพะเนียดเลย
พะเนียดลั่นแล้วเด้
ครับ
พะเนียดลั่นแล้ว
โอ้
แต่ว่ามันนิ่งผมมึงผมโอ้ยแล้วตัวนี้ว่าผมเรียนเลย
ครับ อ่า
เรียน
<laughs> แต่นกก็ไม่ได้เห็นดิ้นบินเนาะคือคือถ้านกดิ้นหรือนกบินแบบตกใจเราวิ่งอยู่แล้วเนาะพ่อใช่ไหม
แมน ครับ
แต่ว่ามันไม่ดิ้นก็เลยไม่วิ่งแต่ว่าพอเห็นสังเกตดีๆทีนี้เป็นเหยียวทีนี้
เยี่ยวน่ะเนาะ
นะครับนะอันนี้ก็ถามว่า
ถือว่า
ดีไหมก็ไม่อยากให้เกิดเนาะพ่อเลยเนาะไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เข้าแต่ว่าถ้าเกิดเข้าแล้วนี่มันก็
งาน ขนาดระวังเอาเลยอาจารย์
อ่ามันก็ต้องถ้ามันมีแบบนี้ดีมันมันก็โอเคครับนกก็จะได้ไม่ดิ้นส่วนมากนกที่ตายนี่เพราะว่าดิ้นนี่แหละพี่น้องครับนะ
ดิ้น
นกที่ตายส่วนมากนี่ นะมันดิ้นครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะ อ่านกเวลามันตกใจมันก็ดิ้นแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่มีประสบการณ์นี่ถือว่าต่อไปก็คงจะ จะเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเสียชีวิตก็จะน้อยลงละทีเนี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ย้ายเข้าอีกนะครับผมอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนั่นเองนะครับเนาะ
แม่นโอ้ผมระวังระแวงตัวซุมื้อนี่
ครับ ครับ
ถือว่ามันรอดไปมันก็ดีแล้ว
ครับคารมนี่มีอยู่ใช่ไหมพ่อตัวนี้
คารมก็บ่หลายบ่นั่นดอก
ครับ ครับแต่ว่าไม่เยอะใช่ไหม
<coughs> เนี่ยมันเร็วเด้อาจารย์
โอ้เป็นนก
เร็ว
เรียกสไตล์เดียวเร็วๆใช่ไหมพ่อเริน
แม่นครับ
อืมครับ เนี่ยนกทรงเนี่ยก็คือจะเป็นนกที่คล้ายๆพวกเจ้าซุ่มนะครับ
อืม
เจ้าซุ่มเจ้าเรด้าครับนกทรงเล็กๆแบบเนี้ยนะครับตัวเล็กครับ
ถ้าหัว ถ้าหัวบ่เป็นหยังผมสิสวยหรอก
อื
<laughs> หัวเป็นเดิน
มครับครับ ครับไม่เป็นไรพ่อ
แต่ว่าแผลมันดีแล้วดีโดนเอาละบ่เป็นหยังดอก
ครับ คือขนมันไม่เกิดเฉยๆพ่อตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเกิดจาก
แต่ว่ามัน เออแม่น
ขนมันหัก นะครับขนมันหักไม่ใช่หรอกหัวมันก็เลยเป็นแบบนี้ นะครับขนมันหักเฉยๆ
นะ
นะครับแต่ถ้าหัวแตกตัวนี้ดูแล้วก็คือมันไม่แตกแล้วก็คือมันนั่นหมดแล้วแผลมันหายหมดแล้ว
ครับ
นะครับอ่าหนังหัวมันแบบว่าปกติแล้วเพียงแต่ว่าขนมันไม่เกิดเฉยๆนะครับมันจะคล้ายๆแบบพวกที่นกชนพะเนียดนะ ใช่พ่อมันมันมันดิ้นไหมพ่อมันดิ้นชนไหมดันแบบชนปักปักไหมมีไหม
บ่ได้ล่ะอาจารย์
อ๋อไม่มีเนาะเวลาเข้าพะเนียดเวลาเราไปต่อเนาะครับแสดงว่าขนมันหักอะไรพี่น้องครับ
บ่ดิ้น คือ ซาเล้งเราไป มันก็จะดิ้นอยู่ตัวเนาะ
อืม ครับ
แต่ฟัดแต่แป้งอยู่ตัว
นี่แหละโอ้ยนกไม่ได้นั่นนะครับพี่น้องครับที่พ่อเลินบอกว่านกไม่สวยนะนกนกสวยนะครับดูครับ ยังไงว่านกไม่สวยครับ
คือบ่สวยกับหัวมันนี่ล่ะว่าบ่สวยอาจารย์
โอ้ที่ไม่สวยตรงหัวมันโอ้ผมก็นึกว่าแบบลายแบบ
นี่
อ่าสับไปมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสนับปีกเป็นแบบพังหรือว่า แตกยังไงมั่วๆอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่โอ้โหมาดูแล้วลายไม่ธรรมดานะครับนกอ่ะ นะ
ใช่
โอ้โห อ่าผมว่าสวยเลยแหละพี่น้องครับนกอ่ะ อ่าผมก็นึกว่าจะไม่สวยนั่นไม่ใช่นะครับ
อืม
หายากอยู่หรอกว่านกขี้เหร่ที่จะมาเป็นต่อนะหายากอยู่ นะแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะครับนกที่ขี้เหร่แล้วเป็นต่อนี่มี
ครับ
นะครับแต่ว่าของเรายังไม่เจอส่วนมากก็จะเจอแต่นกสวยๆซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ
อืม
เนี่ยก็โอ้ นะครับนกตัวเล็กนะครับทรงตัวเล็กนะเท่ากับเจ้าเรดาร์เท่ากับเจ้าซุ่มนี่แหละพี่น้องครับที่ผมเลือกว่าโอ้โหนี่เหรอพ่ออุจจาระเป็นน้ำอย่างนี้เหรอ
ส่งเลข นี่ที่เราเดือนแล้วผมก็บ่ได้นั่นเดียวอาจารย์มันเป็นน้ำบ่กัน
ใช่ไหม อ๋อเห็นแล้วครับทีนี้ครับอุจจาระเป็นน้ำใสแจ๋วเลย
ผม ผมว่าสิเทเหี่ยกับขี้มันก็บ่มีแหมมันก็เปียก
ครับครับเออเนาะวันนั้นเนาะ
บ่มันบ่มันถือน้ำเด้นี่
ครับ
ธรรมดาเป็นก้อนเด้ สามสี่ มื้อตอนอาจารย์มาก็บ่เป็นก้อนแหม
อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้คือมันจะเป็นน้ำที่เราคุยกันไว้ครั้งที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
เห็นบ่อาจารย์มันขี้เป็นน้ำบ่
อ่าเห็นเห็นครับเมื่อกี้เห็นหยดลงมาเลยนึกว่าเปิดน้ำก๊อกน้ำเลยเมื่อกี้นี่
เป็นน้ำเลยเออ
อืม
ผมแนมมาทันต่อ
ครับเห็นนะครับนั่นยังติดอ่าซี่กงอยู่เลยครับไอ้ยังติดนะครับตรงนั้นนะ
โอ้โห
นะครับยังเห็นอยู่เลย
มันก็มีขี้แกมแน่นิดหน่อยเห็นบ่อาจารย์
ครับครับครับ มีนิดเดียว
นี่แล้วมันก็เป็นเปียกๆจังซี่แล้วเห็นบ่
นะ ครับ อืม
มันบ่เป็นก้อนมันคือบ่เป็นก้อน
ครับ
ผมก็กินไปเป็นเดือนแล้วเด้ผมบ่อันนี้เฮ็ดดอก
ครับมันจะเป็นแบบนี้ตลอดอยู่เลยใช่ไหมพ่ออ่าก็คือ
นี่ไหม บ่เป็นก้อนไหม
ครับนกมันก็จะ ไม่ว่าจะเป็นไม่คึกหรือคึกอะไรมันก็ปกติใช่ไหม
ครับ
อุจจาระแบบนี้หมดเลย
แม่น
อ่า เนี่ยครับ
บ่เคยเทขี้คือเจ้าตัวอื่นเด้อาจารย์
ครับ
มันสิเทก็เป็นจังซี่ล่ะ
อืม
มันเป็นมุนๆขี้มัน
ครับมีอยู่นะแต่ว่าไม่เยอะครับพี่น้องครับ
ผมก็เอาน้ำ
เป็นน้ำเลยแหละเมื่อกี้ใสแจ๋วเลยครับผม เมื่อกี้นี่เห็นหยดติ้งออกมานะครับนี่แหละก็อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับที่ถือว่ามีผลงานแล้วผมก็เห็นผลงานแล้วด้วยนะผมก็อยากดูตัวมาหลายวันแล้วแหละหลายครั้งแล้วแหละพี่น้องครับอ่าได้ยินแต่ว่าเมษาต่อได้เรียงกันช่วงนั้นนะครับไปกับทีมงานทีมงานไม่ได้เนาะพ่อเลยเนาะตัวนี้จัดใช่ไหมพ่อ
ครับ มีมีน้ำมันจะจัด
ครับนี่แหละผมอยากดูตั้งแต่ว่าได้ช่วงเมษาเรียงกันนี่แหละนะครับ อ่าเพราะว่านกช่วงนั้นคือนกที่ต่อยากที่สุดนะครับนกเข้าฝูง
พวก หมู่นั่นเห็นเฮาได้ก็แตกหนีจากเฮาได้บัด
นะ เออครับครับครับ
แต่จะหัว
อ่าก็คือคันลมไม่มากนะพ่อเนาะแต่ว่าเป็นนกเร็ว
อารมณ์บ่ปานใดอาจารย์ เร็วแล้วก็
ครับ
คันโยนก็ฮ้องตัวอาจารย์
อื
ฮ้องเสียงฮ้อง
มครับ เส้นขนแมวก็มีนะครับพี่น้องครับมีนะนกมา
น้อยว่ามันน้อย
อ่า อืม เป็นนกเร็วไหมว่าปากเบาไหมหมายว่าขึ้นต้นปั๊บนี่ขันเลยใช่ไหม
ครับครับแม่นแม่น
ครับนกตัวเล็กมันจะเป็นแบบนี้ครับ
บ่โดน แม่น ขันเร็วเลยอาจารย์
อ่าครับนกปากเบานั่นเองนะครับนี่แหละข้อดีของนกตัวเล็กครับมันจะเร็ว
คัน <coughs> นั่นเฮาสาวขึ้นไปมันก็ขันแล้ว
ครับอืม
ขันหานกเก่ง
ครับ ลักษณะปีกฝั่งซ้ายนะสวยมากครับพี่น้องครับดูครับ สวยจริงๆฝั่งขวาก็ปกติอยู่ครับ อ่าแต่ว่าฝั่งซ้ายนะสวยมาก นกตัวนี้ ฮะก็ถือว่าได้ดูแล้วครับทีนี้สมใจแล้วเพราะว่าผมก็อยากเห็นตัวนี้นะครับมานานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นได้ยินว่าได้ช่วงเมษานั่นแหละนะครับผมเนาะฮะก็พี่น้องว่ายังไงก็ พี่นาดูเอานะครับเพราะว่าวิธีการดูนกก็ แตกต่างกันเนาะพ่อเลินเนาะ
ครับผม
ครับเนี่ยอย่างเช่นพ่อเลินก็มีสูตรว่าหมึกสนับปีกที่หนาๆใหญ่ๆจะเป็นนกที่ดิ้นใช่ไหมพ่ออ่าที่คุยกันไว้ครั้งที่แล้วนู้นนะครับผม เนาะอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับ อ่านกหมานไม่หมานยังไงก็ ต้องขึ้นต้นทดลองทุกอย่างครับผมถึงจะรู้ว่ายังไงนะครับแต่คนที่รู้ดีก็คือเจ้าของนกนั่นเองนะครับเพราะว่านกแต่ละตัวที่เอาไปเวลาไปต่อกันเยอะๆนี่ต้องเอาตัวเด็ดไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
คงไม่เอานกใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องเอาตัวเด็ดไปแล้ว
อ่า ครับ
ตัวมัน
ถ้าเอานกใหม่ไปก็คือพูดง่ายๆว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเขานี่ยากมาก
แม่น
นะเปอร์เซ็นต์น้อยมากใช่ไหมพ่อถ้าเอานกฝึกไปสู้กับนกต่อเป็นไงพ่อสู้ได้ไหม
ครับ บ่แล้วเอาทางนี้สู้ได้แล้ว
<laughs> คนละเรื่องไงไหมพ่อ
ครับ
เออนั่นแหละครับนั่นแหละมันเก่งอยู่เนาะนกฝึกแต่ว่ามันเก่งเฉพาะมันนะ
แม่น
อ่าแต่ถ้าจะไปเทียบกับไฟอย่างเงี้ยเป็นไงพ่อ
อ๋อต้องตัวเด็ดๆไปเลยหันไปน้ำมู
ครับ อ่าครับไอ้ได้ไม่ได้นั่นอย่างน้อยก็คืออาวุธเราก็ถือว่าดีไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ถ้าทั้งคิดว่าจะไม่ได้แล้วก็อาวุธก็ไม่ดีนี่เปอร์เซ็นต์แบบศูนย์เลยนะครับที่จะไม่ได้เฉลยเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้องจะว่ายังไงจะชอบลายแบบไหนนะครับดูแล้วเข้าตาหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมนี่ผมว่าโอเคครับนกตัวนี้นะครับอ่า
ได้
สำหรับสำหรับปีกซ้ายนี่สวยมากนะครับนกตัวนี้ถ้าได้ทั้งสองฝั่งแบบข้างซ้ายนี่สวยจริงๆนะครับเนาะก็ว่ากันไปสำหรับคนที่ดูลายคนที่ไม่ดูลายก็ดูที่ผลงานเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าคงจะดูแบบเผินๆผิวเผินไปสนุกสนานไป
โอ้มันเฉลยมาหน่อยตัวได้อาจารย์
อ่าเฉลยเท่าไหร่แล้วพ่อประมาณร่วมเท่าไหร่แล้ว
โอ้ย เกือบจะสามสิบแล้วเด้
อืม
อีดีเด้อาจารย์
มาอยู่นานหรือยังพ่อ
คือ ตัวไอ้เฉลยเถื่อพวกกันมันก็เป็นต่อหลายตัวเลยไหม
อืมมาอยู่กี่ปีแล้วอยู่กับพ่อนี่
มันกับมัน มันสิบอสี่ปีนี่ที
โอ้สี่ปี
ครับ แมน
สี่ปีเท่าไหร่ใช่เท่าไหร่นะประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบแมน
โอ้ครับอันนี้ไม่มีเวลานะนี่แค่ขนาดไม่มีเวลานะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> เออแสดงว่าออกไปปุ๊บนี่ได้เลยนะครับเฉลยเยอะกว่านี้
โอ้ ไปดู ก็ไปเรื่อยอยู่เด้อาจารย์ไปเรื่อยอยู่
ครับผมอ่ะก็ ว่ากันไปนะครับนกมันมีทั้งสวยหมาน ไม่สวยหมานก็มีสวยไม่เก่ง ก็มีนะครับไม่สวยไม่เก่งก็มีแล้วนกมีทุกรูปแบบนะครับไม่มีรูปแบบตายตัวหรอกแต่ว่าเราจะเลือกเอาสูตรเราอย่างไรนั่นเองนะครับเราต้องจับ
อืม
สูตรของเรามาเลี้ยงเพราะว่านกมันมีให้เลือกเหมือนกันครับถึงจะ บอกว่าอ่ามันมีทุกลายทุกลายใช่ครับบางคนเลือกลายที่ไม่สวยแต่ว่าตรงกับลายที่มันอ่านกไม่สวยที่มันเก่งเนาะพ่อเลินเนาะก็เอาไปสูตรของท่านไง
ครับผม
นะครับสูตรของแต่ละคนคือมันไม่ต่างอ่ามันต่างกันอยู่แล้วมันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับคนที่เลือกสูตรสวยก็เอาสูตรสวยไปเลี้ยงคนที่เลือกสูตรที่ไม่สวยก็เอาสูตรที่ไม่สวยไปเลี้ยงนะครับมันก็เหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับนะสุดท้ายก็คือตอนขึ้นต้นนั่นแหละนะครับจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับเนาะก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะไม่ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอย่างเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเลินนะครับไปก่อนครับพ่อเลินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์